ลงมาดูเขาถอยออกนะครับ เจ้านี้เหมือนแกไม่ค่อยได้มานะครับ ผมดูแกถอยลักษณะ แบบนี้เหมือนจะลงคลองไปแล้วเมื่อกี้ แกตัวใหม่นะครับ ในรอบสอง ไม่ได้นะครับ เป็นหัว Isuzu 360 นะครับ จะต้องถอยออกนะครับ มันจะประมาณแทงซ้ายนะ เดี๋ยวเขาให้รถไปก่อนนะครับ เอาใหม่ให้รถไปก่อน เดี๋ยวผมขอเดินไปใกล้ๆ จะปีนเอาไหมเอาไหม เมียจะถอยเองนะ เมียจะถอยเองนะ <laughs> มาแล้ว เลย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  เลยเลยเลย เลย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  เลยเลยเลย เลยเลยยาวเลยยาวเลย เลยเลย พับเลยพับเลยได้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 แล้วพี่แม็กได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว แกไม่เคยมา คันตู้สั้นเขาก่อนมั้ง ฮะ ก็ไม่รู้เขาไม่บอก นะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ แกน่าจะยังไม่ชินสนามนะ เอามาดูอีกคันหนึ่งนะครับมาดูอีกคันหนึ่งมาดูอีกคันหนึ่งเอาเป็นต่อคลิปตัวนี้ก็ ไม่ค่อยได้มาสักเท่าไหร่นะครับคันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นเข้ามาเท่าไหร่ เรามาดูนะแกถอยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Volvo FL10 นะ Super Cab โอ้ อ้าว เรามาดูฝีมือแกของแกจะเป็นหางสองเพลานะ มีพี่หนุ่ยไปกักรถแล้วนะ เราเอาขอแค่ยืนถ่ายแล้วกันนะ หาง RCK รุ่งกิจนะครับ Volvo FL10 ก็เป็นตำนานอยู่นะวิ่งเกลื่อนไปหมดตำนานที่ยังวิ่งได้โอ้โหรถตู้นะฮะ งานเข้าแล้วท่านเนี้ย ไปสักใกล้เลยนะครับรถตู้โดยสารพี่หนุ่ยรถตู้โดยสารไปอยู่ตรงนั้นนะ ระวังระวังระวัง ขึ้นได้อยู่แกมองเห็นไหมนะ เห็นอยู่เลยเอ้ยหัว โคตรสุดเลย รถตู้มันโคตรสุดเลย นะฮะ เรียบร้อยทีเดียวรู้เรื่องโอ้ รถตู้อยู่โคตรใกล้เลยแก โอเคโคตรฝีมือเลยโอ้โหแกไม่ค่อยได้มานะรอบเดียวรู้เรื่อง ผมก็ถอยรอบเดียวรู้เรื่องเลย
เมื่อวานไม่ได้หางนี้มา
เอาประมาณหางสัมภาษณ์เหรอ
เมื่อวานหางน้ำปลาไม่มาเป็นหางเต็มหางพื้นเมื่อวาน
อ๋อหางพื้น
เมื่อวานหาง
แกมาบ่อยอ่ะ ฮะ
สองรอบเองมารอบสอง
แกแม่งถอยโคตรเฟี้ยวเลยไม้รอบสองรอบเอง โอ้โหเลยเข้าไปแล้วยังไม่ ชินในตรงที่แกมาตรงเนี้ย มันเห็นว่าคันที่เขาเคยถอยแล้ว ถอยดูเหมือนง่ายนะครับถ้ามาครั้งแรก ยังไม่รู้เหลี่ยมนี้ก็เอาเรื่องเหมือนกันครับก็โอเคก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะเจอกันคลิปหน้าครับ มาสั้นๆแค่นี้พอ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสุยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย